อันนี้เตรียม
มีใครชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
แล้วแต่ บริเวณให้ซื้อมาพริกมากันโต
มะเขือคืน
อืม
เป้ก็ไปซื้อย่างที่สีไป
ใช้มะเขือคืน
หอมแดงนะเอาหอมแดงหมดถุงนึง
มะเขือ
เขือคืนเขือคืนบ้าน
ย่าง
อ๋อ
เรา
ไปโอ้
มะเขือคืน
เขือต้องเป็นเขือที่มันคืน
อืมไม่ใช่มะเขือธรรมดา
มันจะมันจะตัด
อืมก็เป็นมะเขือขื่นนะ
กับไอ้ พวกนี้ได้
อืม
แล้วก็ที่นี่คือน้ำ
อันนี้น้ำปลาร้า
อืมเออจักแต่
ปลาร้า แล้วก็ ถ้าอันนั้นก็ชูรส
ผงนัวผงนัว
ผงชูรส
อืม
เออมะโกเท
คือมีสองอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้ว
อืม
เออมะโกเทแบบนี้
ผงชูรสมะแข้ง
อันนี้ก็พระเอก
มะโกมะโกนี่มะโกอ่อนเด้ไม่เป็นมะโกแก่เด้
เดี๋ยว เอ
บอ
ต้อง
อมะโก
มะโขที่มัน
อ่อน
นี่
พอดีอ่ะเอ้ยคุ้นคุ้น
อ๋อพอดีกิน
อืม มะโกค่ะคุณภาพ
อืม
หอมแดงมาที่หลัง
ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องใบมะละกอห่อ
ใบ ใบมะละกอห่อ
อืม
ตัวนี้คือชู
อ๋อ
ชูรสชาติ
อ๋อใบมะละกอเป็นห่อเมียง
อืม
จากพี่สั่งนี่กับ
อืม
แต่กาทาบ่มีใบมะฮุงกับใบสมกบก็ได้บ้านเฮา
เขากินน้ำเลย อืม
ใบส้มกก
น่ะ เออใบสมกบน่ะออกเปรี้ยวๆอันนี้ใบกบใบสมกบนั่น
อ๋อใบส้มกก อืมอันนี้ขาด
อันใบสมกบเขาก็หู้แล้ว
ขาดอย่างเดียวคือ
หอมแดงนี่ด้วย
ดอก ดอกมะฮุง
ดอกอืมดอกมะฮุงบุญ
เอ๊ะข่าเป้ไปเอาหัวข่ามา
แต่ว่าบ่มี อ่ะอันนี้ไอ้ไอ้
หัวข้าอยู่ตู้เย็น
มีหยังแหน่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มะแข้งมะเขือ
ในถุงหอมนะลูกเออเอามา
กระเทียมหัวหอม
หอมข้างฝานั่นแหละเห็นบ่เห็นต้นหอมเขียวๆนะ
อืม
เอามามาหมดเลยมาหมดเลยเออ
ยกมา
อืม
เออปิดตู้
ที่ขาดไม่ได้นะหมายถึงว่าข่าตะไคร้
อืม
อืมเออเออ
อืม ถ้ามีไอ้
โอเค
ดอกมะฮุงเนาะดอก
อ่าดอกมะฮุง
ดอกผู้ตัวผู้ดอกมะฮุงเดี๋ยวเอิ้น
อันนี้
เออดอกมะฮุงภูนั่นบ้านเฮาน่ะดอกมะฮุง
ดอกตัวผู้ เออ
นี่คาบแหละคุณกาแฟ
ภู
เออ
กูก็คาบมะเขือกินโลดถ้ามึงบ่อยาก
อืม
เออนั่นแหละมาเด้อมากินเมียงมาโก
ก็ ก็ไม่มีอะไรมากมายเครื่องมันนะมันจะกลาย
อืมอันนี้ครบพร้อม
พอเราห่อแต่กลายเป็นเมี่ยง
อืมอันนี้พร้อมพร้อมสิกินได้เรียบร้อย
พร้อม
กินแล้วก็บ่อืดบ่อังช่วยระบบไปทัน
พร้อม อืม
ของกิน
กะทันบ่ทันกะ
ของกินสมัย
ระบาย
เอออันนี้คือ
โบราณ
เป็น
อืม
ระบายเป็นระบายได้เออ
ของเป็นเออ สมัยโบราณ
เออแล่นให้
ของกินหายากไก่ป่าป่า
สมัยแต่ก่อนน่ะแล่นให้พ้น
ของกินหายากนะนี่นะ
สมัยแต่ก่อนเขาให้แล่นให้พ้นห้วยพ้นไร่นาแล้ว
เออ
สมัยทุกมื้อนี่มันมีห้องน้ำเนาะมีส้วมล่ะ
อืม
ก็บ่เป็นหยัง
อืม
อืมแต่สมัยแต่ก่อนนี่เจ้าเอ้ยไร่นาจักไร่จักทุ่งนี่เขาแล่นใส่พู้นแหละเพื่อสิเจอเหล้า
เออ
อืมอืมเสียมมาขุดเอาบ่ทันอืมแต่ว่าหากบัดกินบัดแซ่บแท้
มะโกก็ต้องเอาหน่วยอ่อนหน่วยขนาดนี้ถ้าแก่ก็กินบ่ได้ใน
ๆหน่วยอืม
อืมประมาณนี้แหละอืม
เหนียวในแข็ง หยำบ่ได้
อืมอืม อ่ะโอเค มาลอง
สิลงมือกินอะไรบาทหนึ่งบาทละเอา
กินดูมันสิเป็นแนวใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เฮ็ดแบบนี้นะ ถ้าบ่ต้องถ้าใบมะฮุงประมาณนี้คือบ่ต้องเน้นเยอะมันสิขมเออเฮ็ดเป็นกระจวย
ที่เป็นกรวยถ้าเป็นกรวยเออก็ได้เป็นกรวย
เออ เออ
ใส่มะแข้งนะ
แค่ ก็คืน ข้าง
ข่า
เทียม หัวไข่
พริกสด
อืม โอเค
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวขาดขาขาดขา
ใส่ไปแล้ว ใส่แล้วใส่แล้ว
ขาไป
นี่นี่เอา
เออเออมามาบัดนี้ใส่ข้าใส่ระบบ
อันนี้ใส่น้ำปลาบ่บัดนี้
น้ำปลาแดก
น้ำปลาร้าแล้วก็ชูรสนิดเดียว
น้ำปลาร้าใส่ชูรสบ่ใส่เพราะว่า
เพราะว่าเขาปรุงแล้วในนี้นะปรุงสำเร็จแล้วก็ก็แล้วแต่คนชอบหมายถึงว่า
อืม เนี่ย
น้ำมันใกล้แล้วก็อืม
กินเลย
เจอหน่วยหนึ่งแซ่บมันบอกกันนะ
อืม
ถ้าเขากินแล้วยังขาดแล้วก็ปิ้งมาแข้งยำป้อยป้อยใส่น้ำแซ่บหลาย
คะ
อืม อืม
อืม
นะครับ กลมกล่อม อืม
อืม เข้าไปแล้ว
อืม
อืม
เนี่ย
ก็เห็นนิดนิด
ห้าสิบปีเออสามสิบปีเราไม่ได้กิน
อืม
บริคมได้แบบหุงน้ำมัน
แซ่บอืม
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
มันคือคืนก็มาแต่บ้านเด้อ
มามา
อืม
คืออะไรอยู่นี่มันบ่คืน
มาเด้อพี่น้อง สุขุทุกคนกินเมียงมะโก
เพียนมาเด้อเพียน
อยู่กรุงเทพเขาก็ได้กินเด้อบริวาร
อืม
บ่นั่นเด้อ
เบิดกินนี่แหละบัดเนี่ย
อืม ใช่แล้วเนี่ย
คำหนึ่งโอ้
โกกระเทียม
เทียมค่ะ
อืมพากันกิน
ค่ะ
ใช่แล้ว
เลย
อยู่เบิ่งว่ามันกินมันยังไงกินเป็น
พริกเหรอ
แล้วแต่ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย จักปีบ่ได้กินมานี่ตั้งแต่เข้ากรุงเทพ
สามสิบ
โอ้ยเราประมาณตั้งแต่ปีละสามสิบปี
รอบสามสิบปีได้กินเมียงมะโก
อืม สมัยอยู่บ้านนอกจะกินแซ่บทุกมื้อ
อืมตอนนี้ฤดูกาลมาก็เอิ้นใจกันเอา
อืม
ได้กินแต่เดือนนี้แหละเดือนหกพฤษภาเนี่ยเพราะว่า
อืม เอิ้นใจกันแล้วมาเด้อเมียงมะโก
นามะโกนะคือช่วงเดือนพฤษภาแล้วมันพอดีกิน
เออ
อันนี้ซุกก็ซุกก็กินได้ที่มะโกนะหวาน
กินเป็นเมี่ยง ได้อะไร ตะกี้กินข่อยยังน้อยเก็บกิน
นาไอ้เขาบอกชวนเนาะ
แห้งตอนแห้งดีเด้อสินะ
เดี๋ยวนี้นาเขาตลอดตลอดแบบนี้
อ๋อ
อืม
เนี่ยเขานาตะสวนตะใจตก
อืม
เขานาตะตานานี่แบบนี้ นาตะถวยนี่
กินนี่มังโก ของคำ
บอกพูดถึงว่าเรามักเราว่าเป็นอะไรที่ชอบ
นี่เขาจะกินได้ใบนี่นะเอาเอานี่เนี่ยกัดกินแล้วเอาไปเนี่ย อืมได้
อืม
เห็นบอกแซ่บ
ได้ครับ
แม่สะแขวแล้วบอกนี้ให้กันตำให้แหละโอ้ไปตำให้กันเลย
อืม
จะเอามาโกลงไปหมักอันนี้ลงไปตำตำพอบวบๆแล้วก็มาห่อใบมะฮุ่งเรากินเองแล้ว
อืม ต้องมีเจอ
บ่มีแขวก็ยา
เผ็ดเผ็ดเจอหมกพริกหน่วยบักไงเจอหมกพริกไง
โอ้หา หาใส่ป่ายช่วงนี้เนาะ
อืม
โอ้นี่ทำนี่หรอกเหรอทางนี้เราเป็นหน่วยโคตรโปรเลี้ยงให้เราสวัสดีค่ะ
เออ ไอ้เพียเนี่ย
เอามาดู
อะไร
มะเขือคืนให้เรา
คือคืนยัง
นี่ดิ
นั่นบอกพริกนี่
อุ๊ยเออ
เออพริกใส่ไปแล้ว
เออ
บ่ไหวเผ็ด
หลายคน
นั่นเอาขึ้นมา
อืม
แซ่บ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 